อั้มอธิชาติชุมนานนท์นักแสดงชายชาวไทย เกิดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อั้มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการได้รับตำแหน่งดัชชี่บอยจากการประกวดดัชชี่บอยแองเกิลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ต่อมาอั้มได้มีผลงานแสดงละครเรื่องแรก เรื่องวัยร้ายวัยรัก อั้มได้มีชื่อเสียงจากละครเรื่องท่านชายในสายหมอก หลังจากนั้น อั้มก็ได้มีผลงานการแสดงอย่างต่อเนื่อง ผลงานการแสดงเด่นอาทิลมหวน ขุนศึก หนึ่งด้าวฟ้าเดียว นอกจากผลงานด้านการแสดงอั้มยังเป็นกรรมการผู้จัดการไวไลน์โซไซตี้ที่จัดการประกวดค้นหานักแสดงหน้าใหม่ The Idol Project อั้มอธิชาติชุมนานนท์บุตรของคุณวีรพงษ์ชุมนานนท์กับคุณบุญญาพรหรือพันชรีพรสาคริก อั้มมีพี่น้องสามคน โดยด้ามเป็นคนกลาง โดยมีพี่สาว และน้องสาวอย่างละคนปัจจุบัน อั้มได้แต่งงานกับนักร้องหญิงนัทมีเรีย เบเนเดตี้เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยทั้งสองได้อุปการะเลี้ยงดูลูกสาวบุญธรรมหนึ่งคน ชื่อเด็กหญิงฟ้าโปรดสุรสิทธิ์ปานอ่อน อั้มอธิชาติชุมนานนท์จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลายจากโรงเรียนทวีธาพิเศษ